Possible. Not all of us are human.
The Thing is a prequel to the Carpenter movie, The Thing. We get to learn what happened to the Norwegian base, which in the Carpenter film has been completely decimated.
There was a level of reverse engineering so that it really did link to the Carpenter movie.
What the hell happened here?
We started with that set, and we thought, working backwards, how do we arrive at this?
I'm going to take a tissue sample.
Once they do that, all hell breaks loose.
That's the beginning of the madness and the chaos.
It attacks its prey, copies it perfectly, and then hides inside it.
Calm down! Drop it!
This paranoia starts creeping through all of the people. Not all of us are human. Could be any of us.
We might have to kill everyone.
I think people will want to see the paranoia and the fear in this locked-in, harsh environment.
The people of strongest will and strongest mind are the ones who can kind of last the longest.
This is a big, fun, scary ride. It's a little bit of a nightmare come to life.
If it makes it out of here, millions of people could die.
จากเรื่องราวของเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์ตอนนี้ไปผ่อนคลายกันบ้างนะครับ วันนี้มีมิวสิกวิดีโอจากภาพยนตร์จีนยิ่งใหญ่ซึ่งนำแสดงโดยเจ็ตลีมาฝากกัน เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Sorcerer and the White Snake หรือเดชนางพญางูขาวนั่นเองนะครับ เป็นภาพยนตร์รักอมตะที่มีการสร้างแล้วสร้างอีกตลอดเวลา แต่เขาบอกฉบับนี้เป็นฉบับที่ดูแล้วมีสีสันมากที่สุด แล้ววันนี้เรามีมิวสิกวิดีโอประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมในช่วง Good Song เชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง Good Songs
这碗救了我一命，可也要了我的命。
你的黑发拨动我的心弦，
想念你瞳孔的视线，
为你守护，眼泪都是甜。
爱默默感动天地间，
一年又一年，我的心
一年又一年，你的心
不会变，
不能变，
只要你
为了你
再出现。
再出现，为你
为你而活是我的许诺，失去你还怕失去什么？
只要快乐，爱就没有错。岁月的枷锁逼我们脆弱，为你而活是我的许诺。
生生世世的
失去你还怕失去什么？快乐受折磨，爱就没有错。岁月的枷锁逼我们脆弱，心在来生痛。
ทางเดินที่มีไม่เคยง่ายก็ลุยไปไม่ท้อไม่ยอมหยุด มีแรงลำบากก็ไม่ถอยเสี่ยงก็ยังจะลองจะหนักจะเหนื่อยไม่เคยยอมแพ้ มันคงมีสักวันโอกาสจะเกิดก็ยังมีหวังเพราะมันยังไม่จบ แค่วันนี้ยังไม่เจอ พยายามพวกเราอย่าหมดหวังพยายามลองสู้ให้ดูหน่อยภาวนาให้เดินไม่มีถอยใส่ให้มันสุดแรงจะหนักจะเหนื่อยก็อย่ายอมแพ้โว้มันคงมีสักวันโอกาสจะเกิดก็ยังมีหวังเพราะมันยังไม่จบ แค่วันนี้ยังไม่เจอการมันทำให้ท้อโว้มันต้องมีสักวัน จะหากใจยังมีฝันก็คงยังไม่จบ และวันนั้นมันต้องเจอ วันหนึ่งมันไม่เคยมีใคร แต่ในวันหนึ่งมันต้องดีดังใจ สักวันหนึ่งวันที่โลกอันยิ่งใหญ่จะมองว่าฉันมีความหมาย
ผมทุ่มหมดทุกอย่างแล้วจริงๆ ถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จอะเราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
อาจมองดูเหมือนไกลห่างอาจดูพร่ำเพ้อละเมอแต่ต้องลองให้รู้ไปเลยคิดว่ารวยจะรวยจะดีจะดังจะลุยไม่ท้อไม่ยอมไม่หยุดจะรวยจะรวยจะหนักจะเหนื่อยก็อย่ายอมแพ้ โว้มันคงมีสักวันโอกาสจะเกิดก็ยังมีหวังเพราะมันยังไม่จบ แค่วันนี้ยังไม่เจอการฝันทำไม่ท้อโว้มันต้องมีสักวันโอ้หากใจยังมีฝันก็คงยังไม่จบ และวันนั้นมันต้องเจอคงชนะสักวันโว้
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในโลก Home Entertainment กับตัวอย่างใหม่ๆ สักครู่เดียวครับคุณผู้ชม
Warner Brothers Pictures และ Village Roadshow Pictures ภาคภูมิใจเสนอการผจญภัยบทใหม่ สนุกสุดหฤหรรษ์เรื่องยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีกับการกลับมาของ Mumble เพนกวินเท้าไฟและลูกชาย Happy Feet 2 8 ธันวาคมนี้ในระบบ 3 มิติ IMAX และในโรงภาพยนตร์
20th Century Fox ภาคภูมิใจเสนอภาพยนตร์แอคชั่น thriller ฟอร์มยักษ์ปิดท้ายปี ชีวิตถูกจำกัดด้วยเวลา เลือกที่จะอยู่เป็นอมตะ หรือจะสู้เพื่อเป็นอมตะจัสตินทิมเบอร์เลกอแมนดาไซฟริด In Time ล่าเวลาสุดนรกวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ท่องไปในโลกแห่งความบันเทิง ภาพยนตร์ และหลากหลายเรื่องราวน่ารู้ หนังดี .com ห้องสมุดแห่งความบันเทิงไม่รู้จบ
กำลังใจกำลังแจ๋ว M39 ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่สนับสนุนภาพยนตร์ 30 กำลังแจ๋ว เราจะยืนหยัดเพื่อมอบความบันเทิงให้กับผู้ชมต่อไป 30 กำลังแจ๋ว วันนี้ในโรงภาพยนตร์ สนับสนุนหนังไทยโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ M Showbiz สาระความบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมเฮนรี่ ทรานกันต่อ และนี่เป็นช่วง Home Entertainment สนับสนุนช่วงโดย RJ Big Cola นะครับ กับเรื่องราวดีๆในโลก Home Entertainment กับตัวอย่างใหม่ๆ ในรูปแบบของ VCD DVD แล้วก็ Blu-ray สำหรับภาพยนตร์ Hollywood นะครับ ส่วนวันนี้จะมีหนัง 3 เรื่อง 3 รสเรื่องอะไรกันบ้างนั้น โปรดติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ เรื่องแรกในวันนี้นะครับเป็นความบันเทิงที่มาเป็นเซตใหญ่ในรูปแบบ Blu-ray เลยนะครับ ผมกำลังพูดถึง Star Wars The Complete Saga ที่รวบรวมความสนุกทั้ง 6 ภาคของ Star Wars ไว้ครบทุกตอนไม่ว่าจะเป็นตอนที่ 1 Episode 1 The Phantom Menace Episode 2 Attack of the Clones Episode 3 Revenge of the Sith Episode 4 A New Hope Episode 5 The Empire Strikes Back แล้วก็ตอนสุดท้าย Episode 6 Return of the Jedi Star Wars The Complete Saga จะทำให้คุณผู้ชมได้รับอรรถรสความสนุกทั้งภาพและเสียงอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่คุณผู้ชมนั้นสามารถชมบทบาทการแสดงของดาราที่ท่านโปรดปรานตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นยอนแมคเกรเกอร์ เลียมนีสัน นาตาลีพอร์ตแมน เฮเดนคริสเตนเซน มาร์คแฮมิล แฮร์ริสันฟอร์ด และแคร์รีฟิชเชอร์นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดกับการเก็บสะสมไว้กับ Star Wars The Complete Saga ความบันเทิงเรื่องที่ 2 ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตแนะนำภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Take Me Home Tonight ซึ่งเป็นเรื่องราวของบัณฑิตหนุ่มจากรั้ว MIT ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปกับชีวิตหลังเรียนจบ เลยใช้เวลาในการหาคำตอบโดยการทำงานในร้านเช่าวิดีโอ แต่เมื่อสาวในฝันสมัยวัยเรียนที่เผอิญดันมาเป็นลูกค้าของร้านมาเจอกับเขา เขาก็เลยโกหกเธอว่าทำงานให้กับสถาบันการเงินชั้นนำเพื่อต้องการให้เธอประทับใจ เรื่องโกหกที่ดูเหมือนจะไปได้ดี เพราะเธอชวนเขาไปร่วมงานปาร์ตี้ แต่จะไปได้ดีหรือเนียนตลอดรอดฝั่งไหม ก็คงต้องไปลุ้นกันนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Take Me Home Tonight ซึ่งนำแสดงโดยโทเฟอร์ เกรซ แอนนาฟาริส เทเรซา พาลเมอร์ และแดน ฟอลเกลอร์
Can't you give yourself one night of enjoyment? Just one night! Put a little relish on your hot dog!
Tori, there's something I should tell you.
Home Entertainment เรื่องสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างความฮือฮามาแล้วจากเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลิน กับภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสเรื่อง Tomboy เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุ 10 ขวบที่เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ เธอกลับแนะนำตัวกับเพื่อนใหม่ว่าเธอเป็นเด็กผู้ชาย และทำทุกอย่างเหมือนที่เด็กผู้ชายทำเช่น ถอดเสื้อเตะฟุตบอล หรือมีเรื่องชกต่อยกับผู้ชาย ดูเหมือนว่าการทำตัวเป็นเด็กผู้ชายของเธอจะไปได้สวยจนกระทั่งเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มเริ่มตกหลุมรักเธอ และเพื่อนผู้ชายบางคนกำลังตั้งข้อสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเธอ ทอมบอยเป็นหนังรางวัลคุณภาพที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ข้อคิดคำคมจากภาพยนตร์วันนี้นะครับ ขออนุญาตหยิบยกมาจากภาพยนตร์สารคดี IMAX 3 มิติเรื่อง Born to be Wild กับประโยคที่ว่า "We've shared this planet since the dawn of man" ซึ่งหมายความว่าเราอยู่ร่วมโลกกันมาตั้งแต่มนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้น เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงไม่ควรเบียดเบียนบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่ถือว่าได้เป็นเจ้าของโลกใบนี้ร่วมกันกับเรามานะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมคือ30นาทีแห่งความบันเทิงในโลกภาพยนตร์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกสัปดาห์ในเวลาดีๆแบบนี้กับผมเฮนรี่ทรานนะครับ สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ ในเวลาดีๆแบบนี้กับรายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนัง วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อน และมีกำลังใจในการต่อสู้กับภัยธรรมชาติ ซึ่งกำลังคุกคามเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ